โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา
ของท่านอาจารย์ศักดา แต่วันนี้ ไม่ต้องมียาย่าไม่ต้องมีณเดชน์ มีศักดา น่าจะเป็นแทนชดเชยได้
แล้วปีก่อนเราทราบว่าหลวงพ่อเนี่ยลื่นล้มเพราะรองเท้าเนี่ยสึกใช้รองเท้าจนกระทั่งมาถึงวาระสุดท้ายของมันเลยอ่ะอาตมาก็เลยเอาคำว่า คำว่าสึกของรองเท้าหลวงพ่อเนี่ยเอามาเล่นคำว่าหลวงพ่อบอกว่าวันนี้ลื่นล้มเพราะรองเท้าสึก รองเท้าสึกแต่หลวงพ่อก็ไม่เคยคิดลาสึกทั้งๆที่หลวงพ่อเนี่ยเจอสึกหนักมาเยอะแต่ก็ไม่เคยคิดลาสึกทั้งๆที่ลื่นล้มเพราะรองเท้าสึกจนศีรษะฟาดพื้นจนแทบจะหมดความรู้สึกแต่ถ้าหลวงพ่อหมดความรู้สึกอาตมาเชื่อว่าจะไม่มีพระที่จะมาสอนให้คนเนี่ยรู้สึกรู้สึกตัวว่าเราต้องกลับมารู้สึกตัวคือมีสติแล้วนะเราก็จะเอาเนี่ยใช้คำว่าสึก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 หลายๆสึกนะก็เป็นข้อคิดเตือนใจว่าวันนี้สวนนนท์ที่นี่ นะถ้าหลวงพ่อวันหนึ่งหลวงพ่อจะไม่ได้อยู่กับเราในอนาคตเพราะทุกคนต้องตายกันหมดแน่นอนแต่สิ่งนี้จะยังคงอยู่ กับคนไทยที่นี่ นะก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ให้โยมได้ชมทางนี้
งานวัดเนี่ยเขาฝังฝังทองอ่าฝังลูกนิมิตปิดทอง แต่น่าเสียดายว่าเงินจมไปกับเรื่องพิธีรีตอง ค่าไฟวัดประดับตั้งแต่หน้าวัดไปครึ่งค่อนกิโล บางวัดก็บอกใช้สามล้าน มหรสพ ใช้สองล้าน รวมแล้วเบ็ดเสร็จเผาเงินญาติโยมไปห้าล้าน แต่วันนี้ ไม่ต้องมียาย่าไม่ต้องมีณเดชน์ มีศักดา น่าจะเป็นแทนชดเชยได้ ก็ถือว่า แฟนคลับของท่านอาจารย์ศักดา คงมาเที่ยวมาชม กันมีวันนี้กับพรุ่งนี้ของท่านวอมาอีกเพราะนั้นการเปิดสวนธรรมเนี่ย จังหวัดชลก็มีสวนนงนุช จังหวัดนครปฐมก็มีสวนสามพราน นนทบุรีก็น่าจะมีสวนนนท์สวนแก้ว และโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์พุทธศาสนาแบบดั้งเดิม สมัยพุทธเจ้าดับใหม่ๆยังไม่มีพุทธรูปให้กราบไหว้ เขาก็นึกว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไว้กราบไหว้แทนพระพุทธรูปแทนพระพุทธเจ้าเนี่ย เขาก็นึกถึงว่าพุทธเจ้าน่าเคารพน่าไหว้เรื่องอะไรบ้าง เช่นหนึ่งเรื่องการศึกษา พระองค์ศึกษายอดเยี่ยมสิบแปดศาสตร์เรียนจบ ยังไม่พอจุใจ ในพระทัยของพระองค์ ก็ออกตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าเข้าป่าศึกษาเรียนรู้อีกหกปีจนตรัสรู้เมื่ออายุสามสิบห้า เขาทำเสมาไว้กราบไหว้ว่านี่เป็นสัญลักษณ์ใฝ่รู้ กระทรวงศึกษาประเทศไทยก็เลยเอาเสมาเป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้ ของกระทรวง และต่อมาตรีรัตนะ สิ่งที่พุทธเจ้าเอามาสอนนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นเหมือนศาสตราสามอันไว้ฆ่าฟันโจรชะกันสามก๊ก แล้วต่อมาธรรมจักรบทขยี้ทุกข์ ไม่ใช่ไล่บทขยี้สี่ยี่สิบศพสามศพ เดี๋ยวนี้เราบทขยี้กันทีละหลายศพ แต่พระองค์แสดงธรรมนั้นบทขยี้ทุกข์ให้มนุษยชาติ
ครับ
แล้วมนุษยชาติก็ไม่ต้องไปบทขยี้กัน สุดท้าย แท่นว่างเขาเรียกธรรมแท่นอัวัชระอาจ
วัชระอาจ
หมายถึงว่าพุทธเจ้าไม่มีตัวตน
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที
ไม่มีพุทธสรีระ แต่มี่พุทธสภาวะ
เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนท้อใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
คือว่างจากตัวตนหรืออีโก้เนี่ย